สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่องอินจิโปครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม ARBS กันนะครับวันนี้นี่เราจะมาทำการเล่นรถกวาดมรณะนะครับนะซึ่งรถกวาดนี้นะครับมันจะกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้ามันนะครับนะซึ่งตัวขวางของเรานั่นก็คือบักเฟดดี้บักเฟดดี้บอกอู้ฉันจะขวางแก ซึ่งรถทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับนะมันก็ได้มี กับดักด้านหลังรอเสียบด้วยนะครับนะมาดูกันนะครับไอ้เฟดดี้จะรอดหรือไม่เอาละมาดูนะครับว่าบักเฟดดี้จะรอดหรือเปล่านะครับเอาละมาดูกัน พุ่งมาแล้วฉันรับไหวฉันรับไหวโอ้โหโอ้โหรับไหวเตี่ยดิโอ้โห มันชนฉันโอ้โหขาฉันไม่รู้สึกแล้วขาฉันรู้สึกชาเหลือเกินโอ้ นะครับไอ้เฟดดี้ไม่รอดแน่ๆเลย เอาล่ะงั้นต้องเจอไทรเทราทอปจัดการมันลูกพ่ออู้ไทรเทราทอปเหรอนี่ไทรเทราทอปนี่ไทรเทราทอปจะสามารถทำให้มันโอ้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 เอาดินะครับรถผิดเพี้ยนเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับพี่คริปโตโปรนะครับนะมาแล้วข้าคือตัวละครตัวใหม่ตัวละครคริปโตเอ้าโอ้โหนี่เป็นไงล่ะนี่พลังหูของฉันนี่ มั่วแล้วนะครับเครื่องกูพังแล้ว เอาล่ะงั้นเพื่อความแฟร์มาอีกรอบนึงเลยไอ้เบือกนะครับนะเอาเลยเว้ยพวกมันโอ้โหโอ้โหเต็มดอกนี้ตายสนิทเลยนะครับนะไม่น่าให้เขาเริ่มใหม่เลยนะครับดูดิเรียบร้อย เอาครับต่อมาเจ้าหมัดเครื่องควายนะครับนะเอ๊ซูเปอร์เทพเจ้าคอยโอ้โหมึงรอดก็มาแล้วโอ้ยแม่งรอดเฉยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหแต่รถเยอะรถเร็วด้วย ตายมึงตายตาย ฉันไม่ไหวแล้วแอะตายดีกว่านะครับจบเกม เอาละต่อมางั้นเจอช้างก้านกล้วยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้โหช้างโดนเต็มๆนะครับนะ โดนดันเข้าไปอีกนะครับนะโอ้โห นะครับรู้สึกว่าจะตายช้าเหลือเกินนะครับตอนพุ่งเข้าไปนะครับมันไม่ได้ตายในทีเดียวเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับช้าง เอาละครับต่อมาผมว่ามันง่ายเกินไปว่ะนี่มันต้องมีดี้นะครับนะคอยเสียบหัวมันเลยนะครับนะมันจะได้ตายเร็วขึ้นเอาละต่อไปนะครับนั่นก็คือสเกิร์ตข้าบอกว่าข้าไม่มีวันตายข้าคือทูตแห่งวิญญาณ โอ้โหทูตแห่งวิญญาณมาละมึง มึงตายทูตแห่งวิญญาณทูตแห่งวิญญาณบอกมึงทูตแห่งวิญญาณทูตแห่งวิญญาณทูตแห่งวิญญาณไม่ใช่ทูตแห่งวิญญาณแล้วอ๋อตายดีกว่าทูตแห่งวิญญาณ เอาละต่อมาคือข้าเจ้าข้าหัวหน้าข้าโอ้โห ตายเลยนะครับนะ ได้พูดอยู่ประมาณวิเดียวนะครับลูกน้อง แกฆ่าหัวหน้าของหัวหน้าข้าแกตายเอาละเว้ยนะครับสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหโอ้โหตายเลยนะครับนะ <laughs> ชีวิตท่านผู้ชมงั้นต่อมาลองจระเข้ดูดิจระเข้จะไหวเปล่าจระเข้บอกอู้ฉันไหวอยู่แล้วโอ้พระเจ้าเอาโอ้อะไรวะนะโอ้เอา ไม่หยังวะนะครับจระเข้บอกผู้อร่อยก่อนตะกี้ฉันยังไม่ได้สู้กับแกเลย ตะกี้ขอใหม่นะครับเครื่องทำลายสิ่งกีดขวางนะครับเนื่องจากแฮงนะครับนะเอาใหม่คราวนี้ไม่แฮงแน่นอนปุ๊บโอ้โหโดนที่บล็อกโอ้โหตายเรียบร้อยนะครับจระเข้กู นะครับเครื่องสิ่งทำลายสิ่งกีดขวางนะครับนะตกไปแล้ว เอาละงั้นต่อมาเจอกับคองนะครับนะลูกศิษย์เทพเจ้าคอยนะครับโอ้เอาละข้าคือคิงคองยักษ์ดูสิทำอะไรข้าได้โอ้โอ้ไปเอา แม่งฆ่ากูได้ด้วยเว้ยเฮ้ย ตายนะครับซี่แงแก เอาละต่อมาเป็นสเนโซรัสนะครับสเนโซรัสบอก ข้าจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าแกคือรถทำลายสิ่งกีดขวางข้าก็คือไดโนเสาร์ทำลายสิ่งกีดขวางเหมือนกันเหรอวะนะครับนะ เอาล่ะมาเจอกับข้าได้เลย ตายนะครับแม่งไม่มีใครรอดสักคนเลยนะครับ
ผู้ข้าคือคอมมานโดข้าจะมาต่อกรกับ
เจ้า ตาย เรียบร้อย
บลูบลูบลูข้าคือปลาหมึกยักษ์
เอาละเว้ยปลาหมึกยักษ์ว่าไงนะครับจังหวะนี้ปลาหมึกยักษ์ เอาตายนะครับมาเฮ้พวกเราคือแก๊งปลาปิรันย่าแดกแม่มเลยยาฮู โอ้โหหายไปส่วนหนึ่งนะครับนะนอกนั้นยังเหลือรอดอยู่เพราะว่ามันลอยได้นะครับ
เอาล่ะข้าคือเทพเจ้าก่อกล้วยเน่าข้าจะมาล้างแค้นในหัวหน้าเทพเจ้าคอยของฉันเอ้ยไม่ใช่ลูกศิษย์เทพเจ้าคอยเฮ้ยทำไมฉันชอบกดผิดวะเนี่ยเอาล่ะมาเลยย่า
นี่ฉันรับได้อ้าวรับได้เตี่ยมึงดิหมวกหลุดเลยนะครับนะโอ้โหโดนไอพ่นสเปรย์ใส่เขาอีกตกตาย เอาล่ะต่อมานะครับผมจะลบสิ่งกีดขวางตรงนี้ออกนะครับนะเอาเป็นว่าไม่มีอยู่ดิมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วต่อมาก็ให้พวกนี้สู้ได้นะครับนะเอาเป็นเผ่าสปาร์ตันละกันพวกเราปีนาโป ไปหมดเลยปีนาโปมึงโอ้โหตายเรียบร้อยไม่รอด
เอาล่ะพวกเราระวังตัวกันไว้เหล่าสปาร์ตันแพ้มันมาแล้วไอ้เครื่องจักรตัวนี้ทำลายสิ่งกีดขวางงั้นเหรอเอาล่ะพวกเรา
เอาตกแล้วยังไม่ได้เริ่มก็ตกแล้ว ตายแม่งเอ้ยเอาเอ้ยเหลือตัวนึงเอา ตกแล้ว
โอ้พวกเราขอโอกาสอีกทีหนึ่งเทพเจ้าคอยเสกพวกเราใหม่
เสกก็เหมือนเดิมนะครับตายเร็วกว่าเดิมอีกทีนี้ แม่งเอ้ย เอาละครับต่อมาเป็นแบคิโลซอรัสดูซิว่าจะสามารถชนได้หรือเปล่านะครับนะ
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้โหทำอะไรฉันไม่เข้าหรอกฮ่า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 
โอ้อ้าวตาย แต่โดนชนตายนะครับแต่ไม่ปิวนะครับแค่นั้นเอง เอาละครับต่อมาเป็นผีหัวขาดกับราวาโกเลมราวานะครับดูซิสู้กับสิ่งกีดขวางได้หรือเปล่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับปั๊บโต้มโอ้โหไปทั้งสองเลยไม่รอดโอ้โห ปักหัวตัวกูเอ้ยไม่ใช่ปักหัวขาดกูปิวไปด้วยเลยนะครับผีหัวขาด
แล้วถ้าสมมุติเป็นสองคู่หูลูกตุ้มกับสไปเดอร์แมนล่ะ
นะครับนะอาจจะอยู่ก็ได้นะครับนะอาจจะยิงใหญ่ไปก็ได้มีหวังนะครับตู้มมีหวังเตี่ยมนี่ ไปสองเลยนะครับไม่รอดแล้วต่อมาเป็นทีเร็กนะครับ
แหมกูจะแดกแม่งให้หมดเลยฮ่าฮ่านี่อะไรวะเนี่ยเครื่องจักรโอ้โหทำอะไรฉันไม่ได้หรอกงับงับแดกแม่งแดกแม่งโอ้โอ้โอ้โหโอ้จะดันฉันให้ตกนะหรอไม่มีทางโอ้ ตกก็ได้นะครับอ้าวอ้าวโอ้โหส่งถึงที่นะครับส่งลงนรกเลยทีเดียวแล้วต่อมาผมขอรบไบบี้มันออกดูนะครับนะเอาเป็นแค่แบบสายดันอย่างเดียวพอดูครับนะจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งต่อมาลองเป็นตั๊กแตนเฮ้ยตั๊กแตนน้อยมาแล้วอ้าวทำอะไรวะเนี่ยเอาโอ้โหแบงหลอกกูนะครับนะชนปูปิวเลยนะครับโอ้โห มีหลอกด้วยนะครับตะกี้บ้าบอ
เอาล่ะฉันขอแก้มือใหม่แต่ตาตะกี้มันมีหนามแต่ตานี้มันไม่มีหนามแล้วโอ้มาเลยอย่าฮ่าเที่ยวฮ่า
แม่งไม่ต่างกันเลยนะครับตกไปเลยตาย
เอาละครับต่อมาเจอ ไททันเกาะนะครับนะเอาแล้วเว้ย
เอาเดเดดาเดดีเดกตีตาดียอยอรอยนายกะอ้าวพังเลยนะครับ เจอกับตัวสร้างก็เงี้ยแหละนะครับนะ เอาใหม่นะครับถ้าสมมติไอ้เครื่องจักรมันไม่สะดุดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูซิว่าไททันเกาะจะสามารถต้านได้จริงๆหรือเปล่าตุ้มชนไปแล้วนะครับ
โอ้ไททันเกาะบอกกูไททันเกาะเกรงใจบ้างโอ้นี่เป็นไงล่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โห นี่ฉันจะจับแล้วก็ปล่อยมันตกซะนี่หนักจังเลยนี่เป็นไง
โอ้โหนะครับพละกำลังสุดยอดนะครับนะ นะครับโอ้โห เอาละครับต่อมาเป็นบักกัปตันอเมริกานะครับ
ดาฮูสู้เพื่อพดุงความยุติธรรมข้ามาแล้ว
อ้าว
อะไรวะน่ะเอาล้ม ผู้สู้เพื่อพยุงความยุติธรรมกัปตันอเมริกา
มาแล้ว ตก ตายแม่งเลย นะครับกัปตันก็กัปตันเถอะแม่งโดนชนเนี่ยปิวเลย
เฮ้อเอาละข้าคือไซตามะได้ข่าวว่ารถคันนั้นมันสามารถกวาดได้ทุกอย่างเหรอ ยกเว้นฉันต่างหาก
เอาล่ะมาดูกันนะครับซึ่งไซตามะ ตกเหมือนกันนะครับนะไซตามะก็ไซตามะเถอะนะครับตาย
ถึงเวลาข้าแล้ว
เรียบร้อยนะครับนี่คือเสียงปล่อยพลาสมามันนะครับนะ นะครับอ้าวหล่นโอ้โหสะดุด เอาละครับต่อมามาเป็นพวกเราสัตว์นะครับนะดูซิจะโดนกวาดในทีเดียวหรือเปล่านะครับนะยังไม่เคยเล่นเลยครับปั๊บพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วกูจะตูมตูมตูมโอ้โหแม่งกวาดหมดเลยว่ะนะครับนี่แหละเขาเรียกว่ารถทำลายสิ่งกีดขวางนะครับนะ <laughs> กวาดหมดเลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหล่ามนุษย์นะครับก็ช่างนี่มันจะกวาดหมดเลยโอ้โหเหล่ามนุษย์ตกตายกันเป็นแถวนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าปลาฉลามทั้ง5ตัวที่กำลังจะว่ายหนีไม่รู้จะว่ายทันหรือเปล่าแต่ก็โดนนี่กวาดกวาดกวาดซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับมันนะครับนะเพราะว่ามันว่ายได้ เนี่ยชีวิตมันน่าเศร้าอย่างนี้แหละนะครับนะ เอาละครับต่อมามาเป็นพวกฝูงมดโดนกวาดดูนะครับจะเป็นยังไงนะฮะนะดูซิไอ้เครื่องกีดขวางจะทำยังไงนะครับ อ้าวลอยนะครับ แม่มเอ้ย ให้โอกาสอีกทีนึงนะครับปั๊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 บโอ้โห ลอยทุกครั้งเลยว่ะช่างแม่งแล้วกัน หรือไม่ว่าจะเป็นเหล่าพลม้าที่มีคนขี่ด้วยนะครับดูซิไหวหรือเปล่านักรบม้ามาพุ่งมาแล้วปัจจับปัจจับตูมตูมกวาดกวาดโอ้โหกวาดตกหมดเลยว่ะนะครับนะตายกันเป็นเบือเลยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> เอาละครับต่อมาผมได้ประดิษฐ์เครื่องมันใหม่นะครับดีผมได้ประดิษฐ์ให้มันกว้างขึ้นนะครับนะเพื่อกวาดดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะไปกวาด เอาลอยอีกนะแม่งเอ้ย เอาไปอีกทีนึง มาแล้วกวาดกวาด โอ้โหกวาดทิ้งทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ยนะครับเหลือแค่ไม่กี่ตัวนะครับนะก็ จบนะครับนะโอ้โหสปาร์ตันนะครับตูดโผล่แล้วสปาร์ตันนะครับเบ่งตูดเร็วนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับจบกันไปที่มังกรดูซิว่ามังกรจะสามารถทำลายรถทำลายสิ่งกีดขวางได้หรือเปล่านะครับนะไปดูกัน พุ่งมาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บตูบถูถูถูไปถูไปถูไปมังกรไม่สนใจเลยด้วยซ้ำเอามังกรเอาเห็นแล้วครับโอ้โหมังกรนะครับโอ้โหไม่มีผลนะครับกับพวกสัตว์ปีกนะครับนะสัตว์ปีกคือมันบินหนีได้นะครับโอ้โห จบนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคบายป่า ปัจจับปัจโอ้โหโอ้โหเอาเลยเว้ยพี่โตบอกโอ้พลังอาสีมาสามต้นต่าพวกเราสามารถต้านมันได้ฮ่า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 โอ้โหนะครับนะหยุดนิ่งไม่ไหวตีนะครับเจอพี่โตหยุดทุกอย่างนะครับนะร่วมกันหยุดนะครับพลังอาสีมาสามต้นตะได้ผลด้วยนะฮะ <laughs> โอเคเอาละสำหรับนี้พอแค่นี้แหละสำหรับรถทำลายสิ่งกีดขวางบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ